สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับผม สวัสดีพี่ๆนะครับ วันนี้ผมก็ได้ ลูกค้าได้ส่งมาโมสองบอร์ดนะครับ วันนี้ผมก็โมเป็นสิทธิ์เทียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโมนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจอยากให้ผมโมก็ส่งมาได้ครับ หรือว่าไปดูคลิปเก่าๆผมสอนโมอยู่นะครับผม นะครับ ก่อนที่จะฟังก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากให้ผมทำต่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา โมแอมตัวนี้นะครับให้ดูนะครับผม แต่ว่าแอมตัวนี้มันต้องโมเยอะอยู่ เพราะว่า เสียงแหลมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กับเสียงกลางนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เสียงเบสมันแบบมันออกนุ่มนวลนะครับผม ตัวนี้แต่ว่ามันเบาเบานิดนึงนะครับผมจะโมตรง นี้นะครับ volume มันนะครับผม เนาะ เอ เอส เอ เอส สองหนึ่ง ครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ถึง ถึง ยี่สิบ ไลค์เดี๋ยวผมมาโม เอ เอส สองหนึ่ง ให้ดูนะครับพี่ๆนะ นะครับ สอนโมเลยนะครับผม ตัวนี้ผมโมให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้ารีบเอานะครับ ผมก็เลย โมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลยนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับ อันนี้กำลังเพิ่งเสร็จครับผม เพิ่งเสร็จเลยนะครับ นี่ครับผม กาวยังไม่แห้งเลยมา ใช่ผมผมเทสเรียบร้อยแล้ว กาวที่ผมใช้ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีขาวมันสั่งมาจากจีนยังไม่มาเลย นะครับ สีขาวตามที่จริงผมผมสั่งสีสีขาวนั่นแหละ แต่ว่ามันมันสีดำมา เอาสีไหนก็ใช้วะ ตามนั่นแหละเนาะ ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นี่ครับผมสีส้ม อันนี้สีชมพูผสม สีม่วงหรือเปล่า นะครับโอ้ ใครที่อยากให้ผมโมก็ ลองติดต่อมาได้ครับ หรือว่าจะโมเอาก็ได้ครับผม ผมบอกหมดครับผม ผมไม่กักนะครับ เนาะ ผมไม่กักนะครับพี่ๆ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาไอโม เอ็ม เอ เอส สองหนึ่ง ให้ดูนะครับพี่นะ ว่ามันจะแจ่มขนาดไหนนะครับ ถามว่า เบสมันอะ ตัวนี้เบสมันจะ เร่งตัวนี้มันจะติดมือขึ้นนะครับ เบสตัวนี้มันจะติดมือขึ้นนะครับ ถามว่ามัน มันจะดัง ยังไงอะ เพราะว่ามันมันมันมีชิปชิปตัวตัวเดิมอะมันไม่มันไม่สามารถที่จะไอ้นั่นได้ นะครับ นะครับผม เนาะ แต่ตามตามนี้นะเนาะพี่เนาะ มันไม่สามารถที่จะแบบ โมจากชิปนี้ ให้เป็นชิปของ เอช ที อะไรเจ็ดอะไรนี่แหละนะครับ เจ็ดสามหรอจำไม่ได้นะครับผมอันนี้มันเป็นสามหนึ่งหนึ่งหกหรือเปล่านะครับ ชิปตัวเนี้ย นะครับ มันไม่สามารถที่จะอันนั้นได้เพราะว่า ของ เอช ที เนี่ยเอ้ยของ A เอ้ยอะไรวะ เออของ TB21 นี้มัน อยู่ที่สามสิบสองขานะครับ ของ ไอ ซี ข้างในเนี่ยนะครับผม แล้วก็ของอ่า อะไรนะพวก เอ เอส หรือว่าอันนั้นมันอยู่ที่สามสิบหกขานะครับผม ข้างละสามสิบหกขานะครับ มันไม่สามารถที่จะยกใส่กันได้นะครับตอนแรกผมว่าจะ ลองยกของ เอช ที มาใส่แต่ผมไปลองดูดูว่ามันไอ อะไร ดูว่ามัน ไอคนละขากันผมก็เลยเออเปลี่ยนใจไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยโมแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้โมนะครับผมเพราะว่า น่าจะไม่ได้เร่งขนาดนั้นหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนั้นนะครับผม ข้อดีของโมเนาะก็เสียงใสขึ้นนะครับ เบสก็จะหนักขึ้นนะครับผมเนาะ เบสก็จะแบบมีมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ โมแบบบ้านๆนะครับผมโมแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ขอลูกค้าสองอันนี้นะครับผม นะครับผมเนาะ ใครที่ ชอบหรือว่ายังไงก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์ มาสอบถามกันได้ครับผมผมตอบทุกคอมเมนต์แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ไหนที่ ผมไม่เจอหรือว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใหม่นะครับ เผื่อบางบางคอมเมนต์อาจผมก็ไม่ได้อ่านเพราะว่า เพราะว่ามันมันมันหลายคลิปเนาะมันก็ต้องแบบเพราะว่ามัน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 ไม่แจ้งเตือนผมนะ นะครับมันไม่ได้แจ้งเตือนผม นะครับผม ใครที่โมก็ดูอันนี้ดูดีๆนะครับถ้า สมมุติว่า ถ้าใครใช้ C แบบนี้ครับผม ใช้ C แบบนี้มันขั้วไหนก็ได้ครับตัวนี้มันไม่มีขั้วนะครับฝั่งไหนก็ได้ครับผมแต่ตัวตัวที่ผมใช้ผมใช้แบบขั้วครับผมขั้วลบขั้วบวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบขั้วบวกนะครับผม นะครับ ต้องดูดีๆนะครับผม เลือก C นะครับ ส่วน อะไรนะ แหลม แหลมที่ใช้ใช้ไอ C นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ ใช้ C ตัวไหนเนาะเดี๋ยวผมหาดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจัดอุ้ยโทษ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  เดี๋ยวผมหาดูให้นะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไปไหนเนาะ C C เยอะอยู่นะครับ ผมมีหลายแบบนะครับผมแบบนี้ก็มีนะครับสีดำ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อะไรวะ คอดคอมโอ้ย อ๋อหนึ่ง หนึ่งนะครับ สีหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้นะครับผม มีหลายอันครับผมสีนี้ก็มีครับ แบบพวกนี้มันสำหรับกับไอเครื่องเสียงใหญ่นะครับ มันใส่กันมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ถามว่าดีมันก็ดีแหละนะครับผม ตัวนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นไอ้ สองจุดสอง นะครับผม แอมตัวนี้ต้องเป็น สองจุดสอง นะไอ้ C ตัวนี้นะครับแต่อันนี้เป็น สามจุดสาม ผม มันเสียงรู้สึกว่ามันจะออกเสียงกลางมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมหา C ให้ดูนะครับ ว่าเป็น C ตัวไหน นี่ครับพี่ๆผมเจอแล้ว แบบนึง นี่ครับผม จะเป็นตัวนี้ทองทองเลยนะครับผมสีทองนะครับ เลื่อมทองทองนะครับผม แนะนำอยู่ครับผมตัวนี้ เพราะผมใช้อยู่นะครับ ซี สองสอง นะครับผม ซี สองสอง นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับผมเนาะ ส่วนใครที่ อยากอะไรนะอยากอยากได้ L นะครับก็สั่งมาได้ครับผมผม มันก็พันยากอยู่เนาะ ขายอ่าร้อยหนึ่งอ่ะร้อยเอ้ย คู่ละแปดสิบเออเห็นเขาขายในไอ เห็นผมเห็นในเขาขายใน Lazada อยู่ ตัวละแปดสิบกว่าบาท แปดสิบเก้าบาทนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมขายคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวขายเป็นคู่ละแปดสิบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขายคู่ละแปดสิบนะครับผม ไม่รวมส่งนะครับ ถ้ารวมส่งก็จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับก็ inbox มาได้ครับผม สั่งมาได้ครับตัวนี้ L นะครับ ใครที่ไม่อยากพันหรือว่าหายากนะครับผม ได้ครับ เอช ที ก็ผมยังไม่ได้ยังยังไม่ได้โม เอช ที นะครับผมถามว่าโมได้โมว่าโมได้ครับผม เพราะว่าผมมีตัวเช็คนะครับผม เช็คว่าค่าของเดิมมันเท่าไหร่นะครับ ผมก็ เช็คดูนะครับผม ของเดิมเท่าไหร่ผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น นะครับผม แต่แต่บางตัวมัน มันพอดีแล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็น C ตัวดีกว่าเก่าเนาะ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ สวยครับผม อันนี้ อันนี้ลูกค้า เอามาเลยครับผม ชิปใหญ่นะครับตัวนี้ เป็นชิปใหญ่ ซี ใหญ่ครับ น่า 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 น่าลองครับตัวนี้ มันโอเคอยู่นะครับ ส่วนพวก C อ่า ที่มากับมันเนี่ย ผมแกะเอาหมดแล้ว นะครับ อ่า ผมไม่มีอะไรครับผม ว่าจะคลิปสั้นๆ ยาวเลยทีนี้นะครับ เอาสิบนาทีอ่ะเนาะ สิบนาทีกำลังดีนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับก็ สั่งมาได้ครับ เดี๋ยวโมให้ครับ หรือว่าเพื่อนหรือว่าเพื่อนๆอยากโมเองก็ไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับ ผมสอนโมอยู่ครับผม เนาะ โมง่ายๆครับ แต่ส่วนมากลูกค้าจะ โมแล้วไอ้ปิ้นขาดนะครับผมก็ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ถามว่าแก้ปิ้นได้ก็ ให้ให้ผมส่งมาให้ผมลองแก้ก็ได้ครับผม เนาะ ก็แก้ได้นะ ส่วนมากผมก็แก้ได้อยู่นะ เพราะว่าก็มีแว่นขยายเนาะคือว่าแหละ แล้วก็ไล่ตามจุดต่างๆนะครับ แต่แต่ก็จะไอ สายก็จะโยงหน่อยนะครับเนาะ เนาะพี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำแบบไหนอยากแบบไหนนะครับ ทดลองลำโพงตัวไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมมีกำลังซื้อนะครับผมเนาะ นะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับผม